สวัสดีครับพวกเรา In U U U Inspiration in University of เชียงใหม่ วันนี้พวกเราอยู่ที่โรงเรียนวัดข้าเจ้านะครับพวกเรารับบทบาทในการสัมภาษณ์คำว่า เอ อี ซี หรือว่า เอ อี ซี คืออะไร เดี๋ยวเราไปถามน้องๆกันเลยนะครับ
ไม่รู้ค่ะ
คือภาษาอังกฤษค่ะ
นม
ตุ๊กตาค่ะ ไม่รู้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โรงเรียนวัดข้าเจ้า
ไอติมค่ะ
ประเทศไทยครับ เวียดนามครับ พม่าครับ
บรูไนครับ
อินโดนีเซียครับ สิงคโปร์ครับ
กัมพูชาครับ
ลาวครับ
ฟิลิปปินส์ครับ
ประเทศไทยครับ
เอ อี ซี ASEAN Economic Community สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ อาเซียน เป็นองค์กรทางภูมิรัฐศาสตร์และความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทั้งหมด สิบ ประเทศ ได้แก่
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียง
หนึ่ง ประเทศไทย สอง ประเทศมาเลเซีย สาม ประเทศฟิลิปปินส์ สี่ ประเทศอินโดนีเซีย ห้า ประเทศสิงคโปร์ หก ประเทศบรูไน เจ็ด ประเทศลาว แปด ประเทศกัมพูชา เก้า ประเทศเวียดนาม สิบ ประเทศพม่า หรือประเทศเมียนมา
อาเซียนค่ะ
อาเซียนค่ะ อาเซียนค่ะ
อาเซียนค่ะ
อ่าสำหรับวันเด็กนะคะก็คุณครูในฐานะที่เป็นคุณครูของนักเรียนและก็เป็นผู้ใหญ่ นะคะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็มากมายในชีวิตตอนเด็กๆก็พอถึงคำว่าวันเด็กก็เป็นวันที่พิเศษมากๆอ่าโหยหาแต่ในปัจจุบันเนี่ยเด็กก็มีอะไรที่มันเหตุการณ์บ้านเมืองหรือว่าเทคโนโลยีผ่านไปหลายๆอย่างแต่คำว่าวันเด็กอะยังไงมันก็มีความสำคัญกับเด็กในทุกรุ่นทุกสมัยสำหรับวันเด็กคุณครูก็ไม่อยากให้เด็กได้ได้แต่ความสนุกสนานอย่างเดียวก็อยากจะให้เอาวันสำคัญของเขาเนี่ยนำไปเป็นข้อคิดในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นคำขวัญของท่านนายกรัฐมนตรี หรืออะไรก็ตามที่ผู้ใหญ่เขาสั่งเขาสอนมานะคะก็นำไปคิดและนำไปวิเคราะห์ให้ใช้กับชีวิตประจำวันตัวเองและสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่คุณครูอยากจะให้เด็กมีด้วยกันทุกคนทั่วประเทศและ ตลอดไปก็คือในเรื่องของคุณธรรมประจำชีวิตของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ความมีวินัยใฝ่รู้ใฝ่เรียนและก็ความกตัญญูสุดท้ายความกตัญญูคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเรียน
สำหรับคุณครูนะคะ ถ้า ถ้าพูดถึง อยากให้เด็กเราเป็นยังไงนี่ก็อยากให้เด็กเรา มีความรู้เทียบเท่ากับเด็กประเทศอื่นๆ ถ้าพูดถึงการก้าวสู่อาเซียนเนี่ยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะคะ ในอนาคตเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เด็กของเรารู้สึกว่าจะอ่อนด้านภาษา ก็อยากให้เขาได้มีความรู้ หรือว่ารู้จักใฝ่เรียนรู้ ในด้านภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันจะใช้เป็นภาษาในการสื่อกลางไปกับประเทศเพื่อนบ้านอีก อีกเก้าประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรานะคะ ก็ ถ้าอยากจะฝากข้อคิดกับเด็กๆว่า เด็กๆขอให้สนใจ ในด้านภาษาอังกฤษ อย่ามัวแต่เล่นมากเกินไปนะคะ เพราะว่า เด็กๆเนี่ยในอนาคตจะเป็นผู้ใหญ่ อยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีค่ะ เพราะว่าเขาเป็นอนาคตของชาตินะคะ